สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวนะคะ มีควายให้ดูด้วยนะ นี่ จักหน่อยมาด้วยก็สิไปไล่ควายได้บาทที่นี่ บอกว่าด้วยเป็นตาซัง เขาล่ม เก่าๆยายวัดอยู่ไสเก่าๆไปหายายวัดเร็วๆโอ้ยยายวัดเห็นหมวกบ่นั่นเห็นหมวกยายวัดบ่ลูกเอ้ย ดอกไม้ลายสวยจังเนี่ย มโนว่าเป็นซากุระนะจ๊ะทุกคนสวยนะจ๊ะ ดอกหญ้าในป่าปูน เบิ่งเม็ดข้าวพี่น้อง เป็นกอกเป็นกำอยู่ <laughs> หมากินน้ำ มารวย มารวยได้ที่นอนเลยเหรอ หืม คิดตั๋วกัน <laughs> คิดตั๋วกันขุดหยังครับ เม็ดกรอบมาก สุกกรอบเลยนะจ๊ะ มันพี่น้อง ลูกหมามาตามแล้ว ลูกหมามาตามแม่ <laughs> อุ้ย คิดถึงแม่เหรอครับ อุ้ย คิดถึงแม่เหรอคะลูก โอ้ย คิดถึงแม่มากเลย มามี ทำไมมามีไม่เข้าร่มล่ะครับ ทำไมมามีไม่เข้าร่มล่ะ มันร้อนนะเนี่ย โอ้ย คิดฮอดแม่หลายติ ฮะ คิดฮอดแม่หลายติ <laughs> น่ามา วิธีตีข้าวนะคะ นะคะ ตีข้าวแบบโบราณนะคะ
ตีข้าวปลูก
ตีข้าวปลูกเด้อพี่น้อง
กันสีมันสิแกม
แกมคืออีหยัง
ข้าวแนวอื่นมาแกม
ถ้าใส่รถสีมันสิปนกันเด้อพี่น้อง แปลเล่าเป็นเล่านะ วิธีตีข้าวนะครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งนะครับ โอ้ ขนมาเมื่อกี้แล้วก็ตีเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่ไม้ตีข้าว แล้วก็แรงงานนะคะ
เอา
ใกล้ๆ
รูด ไม่บ่ทันแต่ง
คัดไว้ นี่ ตีเสร็จแล้วก็จะได้นี่นะคะ ฟางข้าว ได้เฟี้ยงเขาไปให้ควายกิน หรือว่าเอาไปไว้เป็นหมองเห็ดเพาะเห็ดก็ได้เลย เพาะเห็ดนะคะ เพาะเห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยัง
เปียง
เห็ดเฟี้ยง เพาะเห็ดฟาง ภาษาไทย ภาษากลางนะคะ นี่คือข้าวที่ตีได้นะคะ ตอนนี้ได้แล้ว 4 กระสอบ 4 ถุงปุ๋ยเนาะ